เขาจะมีดอกสีขาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งดอกเขานะคะก็คือจะขึ้นอยู่เหนือพื้นน้ำประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาเก็บผักพื้นบ้านนะคะ ผักพื้นบ้านสมัยโบราณเลยนะคะ แถวบ้านนะคะเขาจะเรียกว่าผักสวาตอกนะคะเพื่อนๆ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือสันตวานะคะ แต่ว่าที่อื่นจะเรียกยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นผักที่จะขึ้นอยู่ใต้น้ำนะคะ ซึ่งน้ำใสๆนะคะ เราจะสามารถมองเห็นผักตัวนี้ได้นะคะ เขาจะขึ้นช่วงหน้านี้นะคะ ตามทุ่งนานะคะเพื่อนๆ เป็นผักที่มีรสชาติกรอบมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครได้เคยกินแล้วนะคะ จะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยกรอบจริงๆนะคะเพื่อนๆ สมัยนี้นะคะค่อนข้างที่จะหายากกันแล้วนะคะ ผักตัวนี้นะคะ อาจจะเป็น